สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อ พี่น้องมื้อนี้ซื้อตำมากิน ตำรวม ขี้ไหมขี้ ตำรวมพี่น้อง อืม เดี๋ยวถอกเลยนะ อ่าพี่น้องเนี่ยตำรวมเส้นเด้อ เดี๋ยวดิเอาของมาแน่ อืม อ่าพี่น้องไปตะกินบ่ น้ำลายแตก <coughs> เสียงแหบๆไปจักหน่อยพี่น้องเป็นหวัด เอซีม อืมแซ่บพี่น้อง ฮะ ไม่ได้พี่น้อง ไปกินตำนำกัน เนี่ย ก็คือ เอาเพิ่มเนี่ย อยู่กันครับสกีมสองคนพี่น้อง แม่ยายเลี้ยงเพิ่นไปหาหมอเนาะอยู่ไทย
ฮ้อน
กับสดีม
อบผิวพี่น้อง
แล้วก็พ่อใหญ่ดอนพี่น้อง
มื้อนี้บรรยากาศดีเบิดมื้อเลย
เว้าคนละทาง แม่ยายเลี้ยงไปหาหมอสามคนอยู่กันน่ะ
มาเลยจ้า
เพิ่นเป็นพังผืดในมือพี่น้องเพิ่นปวด ไปเบิ่งอันนี้เบิ่งจั่งซี้บางทีก็สิได้ผ่าเนาะ เบิ่งอาการไป
เผ็ด
ไปแต่เช้า
ส้ม <coughs>
อืม
แกงมากันยัง
อืมเดี๋ยวเอาแกงมาให้กิน
อืม เอียงมันอ่ะ กินอยู่ ตำ
เรื่องตื่นมันก่อน เอียงไปไปเรือต่อละเอีย
อยากกินเผ็ดเยอะอยู่ แกงหน่อไม้พี่น้อง
อย่าเพิ่ง มาพี่
กินข้าวก่อน
มา
มานั่งผียิงหาเข้าไปก่อนเลย
ให้เขาไปหลินก่อน
กินข้าวอยู่
กินเผ็ดได้บ่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
ตักหากินดูดูเรื่อง
เอามากินแกงหน่อไม้
อืม อืมมา
กินกินดูเรื่องเหรอ
ไม่สบายดี เอฟ ซี ก่อน
เราด่วนมากอ่ะ
ท่านเสียไปกินค่ะ
กินเหือนเพิ่นน่ะ
ลูกปลาสิกินได้
ว่านี่ดีให้
กินมาได้อีมากินดิพี่
มีกินได้บ่
เอาไปเลย
อืมเอาไปละ
น้ำกันนี่แหละ
นั่นแหละเนาะ ตัวหาสดีมาไปหาเสร็จแล้ว
เขาคือแบงค์คำหนึ่ง
เออกินแล้ว
อืมสวัสดีก่อน
สบายดีพี่น้องก่อนเนี่ย
บ๊ายบายพูน เอฟ ซี เห็นน่ะ
สวัสดี
<laughs> ซีมแล้วพี่น้อง กินรสกินหมดกินได้อีกเครื่องกินก็กันแล่ม
อ่ะกินได้เอาเอาเอานี่เอานี่ส่วนน่ะ กินได้ป่ะเออ เห็นน่ะ
กระแลมเบียร์
สิหักบ่
เอาหนาไหมนะ
ตัวหาเธอดื่มแล้ว
ปลาหมดขึ้นหวานแต่สบาย
ทาเล่ม สงสัยยังอยู่หมอพี่น้องแต่ อืมพี่น้องแซ่บ แกงหน่อไม้ใจพัก พักหยังพักให้ขะแยกบ่ อืม เมื่อวานหลายๆจังเลย อืมครับ
ต้องหม้อไข่หม้อหมก อืม
อืม
โอ้ยลืมว่ามัน ไหนพี่น้องลืมเปล่า
เส้นกับเปียพี่น้อง
อืม
เจ๊เตี้ยมอย่าซนเด้อ
กล่องลมนะ ตาไปเกลือมันยังไง
เออซื้ออันนั้นมาให้เพิ่นว่าหั่นน้ำซุป อืม
ว่าสิ สั่งจำจริงใจบอก
อืม เขาแบบตัวสั่งอ่ะ
มันสม
อืม
เสะ
อืมแม่น อืมครับ ครับ อืม อะไร
เอา
อืมอืม
พี่น้อง ฮ้อนอ่ะมันเอา
อืม
อ่ะจ้ะ
มากันแล้ว
คนสิโตจะนอนเลย
เอาพี่น้องมาเนี่ย มันคือ
หัวก็บ่มีบอลผูก
มื้ออื่นออกไปสวน พี่น้อง หลังจากกินตามไปแล้วกัน สิมาผูกหัวเนาะ เดี๋ยวน้ำหัวกินพี่น้อง
มันสิกินอยู่บ่น้ำขี้มือนี่
อืม เออมา
งัวบางคนก็เคยกินใส่เกลือเนาะพี่น้องมันสินัวๆเค็มๆบัดให้กินน้ำเปล่าก็บ่กินได้บัดนี้เคยกินน้ำเกลือ
เออ เดี๋ยวแกะเสือกเนี่ยออกก่อน ฉันขอ เดี๋ยวนะ
ถือผ้าบ่ปาน
ไม่มาเออ
แม่ม่านนะพี่น้อง
เดี๋ยวมากินน้ำ
ตกแหลงก็ออกว่าจ้ะ
<coughs> มา กินน้ำนี่
เฮ้ยบ่อยากอะนะ
นี่ พี่
<laughs> บ่แม่นว่ามันบ่เห็นมันบ่อยาก
เออ อืมเข่าหอกเลยจ้ะ
แม่ยายเรื่องกับเอื้อยดีมบ่อยู่เนาะพี่น้อง อืมของงัวเพิ่นมีสองบอนเด้พี่น้อง
ยิดบอล
ฮะ
ลืม
เอา
ยิดบอลละยิดบอลละ อ้าขอได้คุณว่ะ
อู้นะ มันเปียกนะนะ
อู้ อย่าลงแล้ว
อืมพี่น้อง ต้องลอดเข้าไป
โอ้ยลงผักแล้วเนาะ
เพราะว่ามันเป็นตารางเหลาเนาะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดของงัวใส่เลย เด้ว่าแต่อันผูกถึกหม่องก็เหี่ยวโลดพี่น้อง เพิ่นจื้อกินขี้กินเหี่ยวตัวเองอะ
ผูกยาวได้ เชื่อมันบอกตายแล้ว
อีขาวแล้วก็อีดำมันนี่พี่น้อง
มาหน่อยก็ได้มาเบิดเลยไปก่อน
เออ
อืมมีแต่แม่ม่านมันจะไหนมีแต่ทองตึงๆเลย ผู้ใดใส่รหัสนะคือมาแก่ยากแท้
เอาปานเลยใส่ละ เอ้ยย่างตัวไหนอีกวะ แกยากพี่น้อง
ใส่รหัสเองพี่น้อง แก่ยากเองบัดนี้
อีอันนี้มันของเองที่ เอาวัวเลย
ผู้บิสเลงเงงไปละ
อยากไปซ้ายอยู่แล้ว
ได้เวลาเข้าคอกแล้ว ยังแกะบ่ได้อยู่พี่น้อง
รหัสซับซ้อนเด้อ มันของเองตัวนี้
บ่ปานเลี้ยงงัวอีมเว้ย
มื้ออื่นจะออกสวน
นี่พี่น้อง
วันนี้ว่าจะเอาออกนะ
เด้เห็นบ่
เออเอาไปอยู่บ้านก่อน
ตัวมันอยากนะบ่ต้องจูงใส่เนาะพี่น้องมันเบ็ดใส่เอง นี่อิ่มล่ะ
นั่งนะ เยี่ยมนะ ไปจ้ะพ่อ
อืมซ้ำยุ่งซ้ำแมงขี้หีสิกินมันเนาะ
อีกสองตัวพี่น้องว่าเป็นไง
อันนี้ซื้อได้ไดนะ
ฮะ น้องมุม
นางมุม งัวแม่มุมพี่น้อง
ในมุมเลย
ว่าหันนะขาวกับดำ
ว่ามี
ดำนะเขาจะเอิ่นอันมีเนาะพี่น้อง งัวหมี ป้า ไม่เรื่องมีตัวถือผ้าเลย อันนี้นั่งตู่พี่น้องเนี่ย ก้มขี้ดื้อเนาะกำลังขาวไป
ฮะ
ว่าจะเอาขาวขอขาวแรงก็ต้องเอากินน้ำก่อนเนาะพี่น้อง อ้าวบ่กินน้ำบ่
กินด้วย อาหารบางหนึ่งตัวนี้
เอากระบวยออกจ้า
อ่ะ กินด้วย เอาหายบางหนึ่งแล้วตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยบ่ยะเห็นหนาสะเงอะอยู่
เป็น
เซียนโป้ให้แน่กว่าโป้ตันดัง
ฮะ เป็นแน่นี้แล้ว
มาแต่เขาโคก แม่งใหม่กับเจาะเลย นี่พี่น้องบ่จักสีทั่วสีทาง
ไป เรียก ไหลหัวหน่อยเขาบัดนี้พี่น้องเอาหัวใหญ่เขาเบิดแหละ ยังหัวหน่อย ไอ้เขาละหุยหุยหุยบอกมันนะ เขาข้อเขาแล้ว เออ บอกมันเออ หุยหุย เฮ้ย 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 ขอเขาแรง นี่นะโอ้ยเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าเข้าเข้า อะไร ตันประตู เออเออ พี่น้อง พี่น้อง ประปานเอาหัวเขาแล้ว มันเป็นสักครีมหนึ่งเขาพี่น้อง ซอยกันเฮ็ดเนาะ ดอกเป็นกำลังดังไฟ
กินข้าวกันเด้อพี่น้องจ๋า
เกี่ยวม้าก่อนจ้ะ เขายังอยู่เขาเย็น
ยัง
เกี่ยวมา
เดี๋ยวตัวหลังเด้อ
เนี่ยประปานสิเอาเขาให้ม้าเกี่ยวม้าเลย สตรีม ประปานถือกระดูกมา
เดี๋ยวจะล้างนะจ๊ะ
อืมพี่น้อง
ไปหาเป็นบอลชูเลยไปเลยไป
ต้องคิดอันนี้มานำเนี่ย ประปานไปอันนี้มาเจ้าเกมเราหายอ่ะแล้วไหวสื่อ นี่นะ
สตรีมอดใจบ่ไหวแล้ว
สตรีม อดใจไว้บอล
เนี่ย
เนี่ย
นี่คืออาหารหมา
น้ำมาอยู่แล้ว กระดูก
พอแล้วได้แล้ว
เป็นมาแขนน่าจะเตรียมอ้าวจะเตรียม มานี่มานี่ เนี่ย ถ้วยถ้วยไม่ได้ให้เพื่อนนะ
ป๊าดสตรีม
ขนาดลงขนาดลงนิดนึงเออ มันเขียนเหรอ
หายลายโผล่เหรอ
มาเตี้ย เขาไล่เพิ่นอ่ะ
อืม
อ้าวเขียน
เอ๊ะเอ๊ะ
ไปเห็นว่ะตาเพิ่นอยากอันนี้อะ
ตาบ่อยากเห็นหง เด้
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ถ้ามักฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เมเรื่องพญดอนสวัสดีมาอยู่มาปานหัดหน้าที่แทนกับสาวครีมพี่น้อง หนึ่งเขาเนาะสครีมหนึ่งเขามาปานรับหน้าที่เลี้ยงหัวมื้อนี้เบิดมื้อเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง